สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อจบดีและจบสวยทำอย่างไร จบดีและจบสวยทำอย่างไร พระวจนะของพระเจ้าได้ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสามนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำสุดท้ายของดาวิด ดาวิดบุตรเจสซีได้กล่าว และชายที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นให้สูงได้กล่าว คือผู้ที่รับการเจิมของพระเจ้าของยาโคบ นักแต่งสดุดีอย่างไพเราะของอิสราเอลได้กล่าวดังนี้ว่า พระวิญญาณของพระยาเวห์ได้ตรัสทางข้าพเจ้า พระดำรัสของพระองค์อยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงกล่าว พระศิลาแห่งอิสราเอลตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อผู้หนึ่งปกครองมนุษย์โดยชอบธรรม คือปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้าเหมือนแสงอรุณเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น คือรุ่งเช้าที่ไม่มีเมฆเป็นแสงสว่างภายหลังฝนที่ทำให้หญ้างอกออกจากดินพงศ์พันธุ์ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนั้นกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะพระองค์ทรงทำพันธสัญญานิรันดร์กับข้าพเจ้าอันเป็นระเบียบทุกอย่างและมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงให้ความรอดทุกด้านและความปรารถนาทุกอย่างของข้าพเจ้าสำฤทธิ์ผลหรือ แต่คนธรรมทั้งหมดก็เหมือนหนามที่ถูกถอนทิ้งไป เพราะว่าจะเอามือหยิบก็ไม่ได้และคนที่แตะต้องมันจะถืออาวุธที่ทำด้วยเหล็กและด้ามหอกและมันจะถูกเผาผลาญหมดสิ้น ด้วยไฟที่นั่น พี่น้องครับ หลายครั้งทีเดียวเวลาที่เรากำลังจะจากในโลกนี้หรือแม้กระทั่งในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งหรือแม้กระทั่งงานใดงานหนึ่งที่เราจะต้องละจากไป มีสำนวนมากมายนะครับว่าเขาจะพูดถึงเราอย่างไร พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าให้เราเห็นสองด้านนะครับ ในด้านหนึ่งนั้นเราควรจะต้องพยายามอย่างที่สุด เพื่อที่ให้เกิดการจบดีและจบสวยอีกด้านหนึ่งนั้นเราต้องทำใจที่จะยอมรับว่า เมื่อเราผ่านพ้นตรงนั้นไปแล้วสถานที่ของเขาก็จำเขาไม่ได้อีกนั่นคือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์นะครับ พี่น้องครับ ถ้าเรามาดูชีวิตของดาวิดดาวิดนั้นแน่นอนเขาเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงทำพันธสัญญานิรันดร์และเราจะเห็นว่าพงศ์พันธุ์ของดาวิดคือองค์พระเยซูคริสต์นั้น ก็บังเกิดมาในโลกนี้เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นพระผู้ไถ่ของเราทั้งหลายทุกคนในเวลาเดียวกันนะครับชนชาติอิสราเอลก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ในปีหนึ่งเก้าสี่แปด และก็ธงชาติอิสราเอลนั้นก็จะเป็นดาวของดาวิดอยู่ สิ่งหนึ่งที่ดาวิดนั้นได้กล่าวไว้ในข้อที่ห้าบอกว่า พระองค์จะไม่ทรงให้ความรอดทุกด้าน และความปรารถนาทุกอย่างของข้าพเจ้าสำฤทธิ์ผลหรือ คำตอบมีอยู่ในตัวเองครับว่าสิ่งต่างที่ดาวิดได้มีความปรารถนา และความรอดของดาวิดที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แน่นอนครับย่อมสำฤทธิ์ผลเพราะว่าผู้ที่ทำให้สำฤทธิ์นั้นไม่ใช่ดาวิดเองแต่เป็นพระเจ้า ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่า ดาวิดพร้อมที่จะตอบสนอง ต่อความปรารถนาของพระเจ้ามากที่สุด นี่เป็นเหตุที่ทำให้ดาวิด จึงเป็นคนที่อยู่ในพระทัยของพระเจ้าอยู่ในหัวใจของพระองค์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะจบดีจบสวยนั้นเราควรจะเป็นคนอย่างไร พี่น้องครับ คำถามก็คือว่า รายงานสุดท้ายหรือการจบดีจบสวยของชีวิตของเรา แน่นอนครับเรา จะต้องเลียนแบบดาวิดดาวิดนั้นเขาปกครองแผ่นดินโดยความรักของพระเจ้าด้วยความชอบธรรมของพระองค์และด้วยความบริสุทธิ์เขาได้ดูแลประชากรของเขาเป็นอย่างดี คำถามมาถึงพวกเราครับว่าเราได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับใครบางคนเป็นอย่างดีหรือเปล่า เราได้เลี้ยงดูผู้คนเราได้อภิบาลเราเป็นผู้ที่กระตุ้นเราเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเราเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเราเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นนั้นได้ชุ่มชื่นใจ มากน้อยแค่ไหนครับ พี่น้องครับ ผู้คนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะมีรูปลักษณ์ที่สดใสเหมือนแสงอรุณไหมครับ หรือผู้คนที่เราสร้างขึ้นมานั้นจะมีความซื่อสัตย์ที่เปิดเผยอย่างโปร่งใสเหมือนเวลากลางวันเห็นชัดเจนไหมครับ หรือคนที่เราสร้างขึ้นมานั้นจะมีความสามารถในการทำประโยชน์ผู้อื่นดุจดังดวงอาทิตย์ไหมครับเพราะว่าที่นี่ได้บอกว่า เหมือนแสงอรุณในยามเช้าของดวงอาทิตย์ขึ้นขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้น มันเป็นความตื่นเต้น มันเป็นรูปลักษณ์ที่สดใส มันเป็นความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือความโปร่งใส และ ทำประโยชน์เพราะว่าต้นไม้ก็จะตื่นขึ้น ต้นไม้ก็จะผลิตออกซิเจนให้กับโลก ชีวิตของคนก็จะตื่นขึ้น ทำงานสร้างผลผลิต สร้างประโยชน์ต่อกันและกัน เราได้อภิบาลเราได้เลี้ยงดูคนไหม มากน้อยแค่ไหนครับ ประการต่อไปก็คือว่า เราเองนั้น ได้ปลุกความมีชีวิตชีวา ผมชอบใช้คำว่าชีวิตชีวาคู่กันนะครับ เพราะว่าชีวิตนั้นอาจจะสังกตายอาจจะเหี่ยวแห้ง อาจจะซึมเศร้าอาจจะมืดครึ้ม ไม่มีชีวา ชีวาคือการเติมเต็ม ในสิ่งที่เป็นความสวยงามเป็นความสง่างามเป็นศักดิ์ศรีเป็นความชื่นชมยินดีให้กับชีวิตครับ เพราะฉะนั้นหากว่าจะมีชีวิตสักหนึ่งชีวิตเราต้องมีชีวาร่วมด้วย ที่ใดที่มีพวกเราพลังชีวิตก็จะเกิด ที่ใดที่มีพระเยซูพลังชีวิตของพระเยซูก็จะทำงานและ work ครับ ส่งผลให้เกิดการบังเกิดใหม่ส่งผลให้เกิดการเติบโตส่งผลให้เกิดการอัศจรรย์และฤทธิเดช พี่น้องครับที่ใดที่มีพวกเรา พลังแห่งการสิ้นพระชนม์การคืนพระชนม์ของพระเยซูปลุกความมีชีวิตชีวาขึ้นมา และจะมีส่วนในการสร้างสังคมที่น่าอยู่ครับ มีส่วนในการที่ โลกจะประกาศ การเริ่มต้นใหม่ของชุมชนของพระเจ้า ชุมชนของพระเจ้านั้นก็เป็นชุมชนที่น่ารักเป็นชุมชนที่ดึงดูดให้คนอื่นเข้ามาเพราะว่าชุมชนแห่งนั้นมีความรักของพระเจ้าครับ ฉะนั้นในโบสถ์ของเราซึ่งเป็นชุมชนของพระเจ้านั้นเราจะต้องตั้งด้วยความรัก ความรักที่พระเจ้ารักเราเป็นความรักอากาเปเป็นความรักที่เสียสละเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่ไม่อิงอยู่บนผลประโยชน์ ปลุกความมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะ ได้รับสิ่งที่เราจะต้องรายงานในวันสุดท้าย พระเยซู ผู้พิพากษา ก็จะพยักหน้า พยักหน้าของพระองค์ และยิ้มและบอกว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าได้เลี้ยงดูลูกแกะของเราอย่างดี เจ้าได้สร้างลูกแกะที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ถวายเกียรติเรา เจ้าได้มีชีวิตที่ทำประโยชน์ให้คนอื่น โดยความรักที่เราให้กับเจ้า เจ้าได้ปลุกความมีชีวิตชีวา ให้กับชุมชนของพระเจ้าให้ให้บนแผ่นดินเหมือนกับเป็นต้นหญ้าที่งอก และมีน้ำค้างหยดอยู่บนยอดหญ้านั้น ทำให้เกิดความชื่นใจ ทำให้นำมาซึ่งชีวิตและชีวา คำถามในวันนี้เพื่อทบทวนนะครับ ว่าที่ผ่านมานั้นเราได้ทำงานของพี่เลี้ยง เราได้ทำงานของผู้ที่ดูแลคนอื่นไหม เราสร้างคนไหม เราทำให้คนเป็นสาวกมากน้อยแค่ไหน ชุมชนที่เราสร้างมานั้นเป็นชุมชนที่มีความสุข เป็นชุมชนที่มีชีวิตชีวาไหม และชีวิตของพระเยซูงอกงามขึ้น ในชีวิตของเราที่ผ่านไปแล้วหรือยัง ถ้ายังพี่น้องครับน่าจะเป็นเวลาที่เราจะภาวนาและใคร่ครวญ ถึงสิ่งที่จำเป็นมากๆโดยตั้งเป้าอยู่ข้างหน้าว่าอยากจะให้ชีวิตของเรานั้นจบดีและจบสวย ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของพี่น้องที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาล ขอพระเจ้าช่วยทรงโปรดเมตตา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นที่จะ ได้ตรัสในจิตใจและเคลื่อนไหว สร้างแรงบันดาลใจความปรารถนาที่ข้าพหลายจะมีชีวิตอยู่เหมือนกับพระเยซูคริสต์ ที่ข้าพหลายนั้นจะมีชีวิตอยู่เพื่อนำมาซึ่งชีวิตชีวาให้กับคนทั่วๆไป คนอื่นๆที่ยังไม่มีความหวังนำข่าวประเสริฐความรักของพระเจ้าไปถึงผู้คนต่างๆมากมาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้ข้าพเจ้าหลายนั้นจะเป็นผู้ที่สร้างสาวกสร้างสาวกที่เป็นของพระองค์ไม่ใช่สร้างสาวกเพื่อตัวเอง เป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูเหมือนกับที่ข้าพงค์ทั้งหลายได้ติดตามพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คริสตจักรทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลผู้นำของคริสตจักรที่มีความเคารพยำเกรงพระเจ้ามีความรักในพระเจ้า เราจะหันกลับมาที่จะสร้างสาวก ถวายแด่พระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้ากลับมายืนต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ในความกังวลและสับสนเมื่อหัวใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ โปรดนำให้ข้าได้ยินเสียงของพระองค์ ท่ามกลางถ้อยคำที่สับสนอย่าให้ใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนส ดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ เพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มั่นคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรง เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มั่นคงและไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ ทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย